ชื่นมื่น ฟ้ายงวรี ควงวิลเลี่ยมเข้าประตูวิวาห์พร้อมโพสต์ข้อความสุดซึ้ง ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีให้แฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีสำหรับนักแสดงสาวฟ้ายงวรี ว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก และต่อมาก็ถูกแฟนหนุ่มชาวอเมริกา วิลเลียม คุกเข่าขอแต่งงาน หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้คลอดลูกสาวสุดน่ารักออกมาลืมตาดูโลก โดยตั้งชื่อว่าน้องโจแอนนา ล่าสุดเรียกว่าฤกษ์งามยามดี เมื่อนักแสดงสาวได้ควงแฟนหนุ่มเข้าสู่ประตูวิวาห์ชื่นมื่นอบอุ่นไปด้วยความรักและอบอวลกลิ่นอายโรแมนติก โดยจัดพิธีขึ้นในโบสถ์อย่างเรียบง่าย ซึ่งมีแขกคนสนิท และลูกสาวตัวน้อยมาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ด้วย โดยสาวฟ้ายังได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสุดซึ้งท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม